สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเรือกระป๋องกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำเรือกระป๋องนะครับสเต็ปมอเตอร์เครื่องบินครับหรือมอเตอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับนะครับก็จะใช้แบตสองเซลล์ครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับแล้วก็จะยังเป็นชุดไฟรถกระป๋องอยู่นะครับผมยังไม่ขึ้นชุดไฟฟ้านะครับห้องเครื่องผมใช้เป็นห้องเครื่องรถกระป๋องนะครับห้องเครื่อง เอส ดี นะครับผมก็ต้องเอามาตัดแต่งนิดหน่อยครับเพื่อให้ใส่กับมอเตอร์หนึ่งร้อยแปดสิบได้ครับมอเตอร์หนึ่งร้อยแปดสิบผมแนะนำเป็นสามรูครับมันจะแรงครับตัวนี้ผมก็ได้ตัดแต่งมาเรียบร้อยครับใส่ให้ดูครับมันก็จะประมาณนี้ อ่านี่ครับประมาณนี้ฮะอ่าเดี๋ยวมาเจาะรูใส่เพลาหางกันก่อนนะครับ วัดจากข้างล่างนะครับขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนนะครับ ฟิตๆเลยครับปอกลูกปืนนะครับ เนี่ยผมจะใช้เป็นชุดหางเลสนะครับก็ทำจากเสาสัญญาณรถกระป๋องเนี่ยนะครับมีคัตเตอร์ดูเอานะครับ ตามครับเล็งให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็เอากาวร้อนหยอดได้เลยครับ ต่อไปครับก็มาหา ระดับความลึกของใบพัดครับว่าจะให้ลงน้ำเท่าไหร่วิธีก็นี่เลยครับ ไม้บรรทัดมาทาบตอนกลางตรงเรือนะครับแล้วก็มาทาบตรงท้ายเรือนะผมจะให้ใบพัดมันจุ่มน้ำประมาณครึ่งหนึ่งครับอันนี้มันเลยครึ่งขึ้นไปเยอะแล้วก็ต้องกดลงมาประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ทำยังไงก็ต้องมาเอาไม้มาลองข้างล่างครับเพื่อให้มันยกขึ้นเพื่อให้ท้ายมันต่ำลงหน่อยนึง นี่ครับผมก็ตัดไม้มาเรียบร้อยแล้ว เอามาหนุนรองห้องเครื่องนะครับแล้วก็มาลองวัดดูว่าได้หรือยังองศา นี่ครับถ้าได้ประมาณนี้แล้วก็หยอดกาวได้เลยครับ ความลึกความตื้นของใบก็อยู่ที่คนไล่ด้วยนะครับผมไม่ตายตัวนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเดินสายไฟด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใช้แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ต่อยังไงนะครับไม่ให้แผงวงจรไหม้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีต่อกันครับก็มีรีเลย์หนึ่งตัวครับผมมาดูวิธีต่อกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผงวงจรรถกระป๋องนะครับแต่ไม่ใช่รถกระป๋องตาเพชรนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาต่อไอสายมอเตอร์เลี้ยวกันก่อนเลยนะครับก็คือสาย R กับสาย L นี่ครับต่อสายออกมายาวๆเลยครับ รีเลย์ครับใช้เป็นรีเลย์หกขานะครับผมเราจะมาพับรีเลย์ครับทำตามได้เลยครับผมสองตัวล่างพับเข้าหาด้วยกัน สองตัวนี้พับชนกันครับ ตัวนี้พับลงไป ตัวนี้จะไม่ได้ใช้นะครับตรงนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วครับก็เอากาวร้อนนะครับมาหยอดและติดกับแผงวงจรเลยครับ ต่อไปครับนำสายไฟมาเชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปเชื่อมต่อที่ขั้วบวกที่แผงนะครับ ต่อไปครับขั้วนี้ นี่ครับ ไปเข้าที่ เข้าตัว F ครับตัว F ที่แผงนะครับ ต่อไปครับก็มาดูที่รีเลย์ครับเห็นไหมครับสองขั้วนี้นี่สองขั้วนี้เชื่อมหากันนะครับแล้วก็เชื่อมเป็นสายไฟยาวออกมาอ่าสักสักสิบห้าเซนนะครับ นี่ครับต่อแล้วนะครับ ต่อไปก็หาสายไฟอีกสองเส้นครับยาวประมาณสิบเซนมาต่อเข้าที่ขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบที่แผงนะครับออกไปนะครับ ต่อไปเราก็มาดูกันที่แบตนะครับอันนี้เป็นแบตของผมนะที่เสียแล้วนะครับเดี๋ยวเอามาจำลองให้ชมกันนะครับก็แบตนะครับจะต่อยังไงแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับจะต่อยังไงไม่ให้แผงวงจรไหม้นะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กเสียบชาร์จแบตสองเซลล์นี่แหละครับ ผมไปตัดออกมานะครับ ก็เสียบเข้าไป ทำยังไงนะครับไม่ให้แผงวงจรไหม้นะครับต่อยังไงนี่ครับแยกสายนี้ออกมาเลยครับ ก็คือ เอาสายแดงไว้แล้วก็สายต่อไปสายสีดำเอาไว้ครับ สองสายนี้ครับจะต่อไปที่ ขั้วบวกขั้วลบของแผงวงจรนะครับ ไฟเนี่ยจะออกมาแค่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับแผงวงจรจึงไม่ไหม้นะครับผม แต่ถ้าเราพลาดนะครับมาต่อสายนี้นะครับมันจะออกเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับแผงไหม้แน่นอนนะครับผม แล้วก็เอาแค่สองสายนี้พอหนึ่งสองนะครับสายริมสายริมฝั่งนี้อย่าไปยุ่งกับมัน เท่านั้นเองครับมาต่อเข้าแผงวงจร ได้เลยครับ ตามสีนะครับบวกลบมาต่อที่แผงวงจรก็บวกลบนะครับ เสร็จแล้วนะครับลองมากดรีโมทดูครับว่ารีเลย์ทำงานหรือเปล่านะครับ กดเป็นตัวเดินหน้านะครับ ฟังเสียงนะครับ อ่าได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานแป๊ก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 นะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ต่อไปครับท่านผู้ชม มันจะเหลือ สายอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือสายนี้ครับที่มันจะออกเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ต่อตรงนี้แล้วไปเข้าที่ขั้วตูดมอเตอร์ นะครับ อ่าครับต่อเข้าที่ขั้วตูดมอเตอร์แล้วนะครับสายนี้นี่ ต่อไปครับสังเกตสายตรงนี้สายที่เราต่อเข้ารีเลย์แบบหนึ่งนะ อ่านี่ครับสายนี้สายนี้นะครับ ไปต่อเข้าที่ ตูดมอเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลองเสียบแบตดูครับว่ามอเตอร์ติดไหม โอเคครับติดใช้ได้เลยครับ ก็เป็นอันว่าสำเร็จนะครับสำหรับมอเตอร์หลังนะครับ ต่อแบบนี้แผงวงจรจะไม่ไหม้นะครับตรงนี้ก็ หาท่อหดนะครับมาใส่แล้วก็ ทำให้มันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไฟมันจะช็อตกันนะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อน ก็สายมอเตอร์เลี้ยวหลังนะครับ นี่ สองสายนี้ นะครับที่ออกมาจากแผงนะครับจำไว้ด้วยนะครับว่าไหนสายมอเตอร์เลี้ยวนะครับ ก็เอามาต่อที่มอเตอร์เลี้ยวได้เลยนะครับมอเตอร์เลี้ยวจะอยู่ข้างหลังท้ายตรงเรือตรงนี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดตั้ง นี่นะครับก็แยกเป็นนี่ไปแล้ว นี่ครับก็แยกเป็นส่วนๆแล้วนะครับ อันนี้สายแบตอันนี้มอเตอร์เลี้ยว สองสายนี้ก็เข้าตูดมอเตอร์แค่นี้เองครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับ เอาไม้มาหุ้มกันน้ำนิดหน่อยครับ อ่าครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เนี่ย พอวางแบตเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรือจะเล็กไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นดูครับว่าจะ แรงหรือเปล่านะครับผม มาครับท่านผู้ชมมาอยู่ที่ประจำของเรานะครับ โอ้น้ำขึ้นมาอีกแล้วนะครับฝนตกทุกวันครับน้ำขึ้นอีกแล้วมาครับเดี๋ยวมาลองกันดีกว่า โอ้โห หลันแรกก็ออกตัวคว่ำเลยนะครับผม แรงมากๆครับมอเตอร์ตัวนี้ ดูแลวิ่งช้าๆนะครับ สัญญาณก็แรงไม่ค่อยเสถียรนะครับผม มันจะสะดุดนะครับ นี่ครับ ตืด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  โอ้โห รอบนี้บินเลยนะฮะ อ่า สัญญาณดีขึ้นหน่อยครับ นี่ฮะ เป็นอีกแล้วนะครับ สัญญาณ ใส่เป็นชุดไฟน่าจะจบกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ มาลองใหม่ นะครับ มาถึงครั้งแรกก็เฟืองรูดเลยนะครับ โอ้โห ก็ต้องกลับไปที่บ้านอีกรอบครับ ไปเปลี่ยนเฟือง โอเค จากนี้ขอยกมือไหว้ก่อนนะครับ มาสามรอบแล้ว <laughs> ปัญหาเยอะมากครับ โอ้โห แรงขึ้นเยอะมากครับ รอบนี้ผมไปเอา เอ่อ ระดับใบพัดลงน้ำไปอีกครับ ให้มันเลยครึ่งใบลงไปอีกครับ ออกตัวแรงมากๆครับ อ่า นี่แรงกำลังดีเลยครับ สัญญาณจะมีสะดุดปลายๆนิดหน่อยนะครับ แต่รอบนี้สะดุดเยอะเลยครับ สัญญาณ นะครับ ตามที่เห็นครับ สัญญาณสะดุดแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเลี้ยวยากครับ กดทีนึงก็เลี้ยวทีแทบคว่ำนะครับ เริ่มไปไกลก็เริ่มสะดุดครับ ครับ ช่วงนี้ผมพยายามกดตัวแล้วกดเร่งนิดเดียวครับ คว่ำเลยนะครับ อย่างที่บอกครับชุดไฟน่าจะจบกว่านะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับสเต็ปนี้นะฮะโคตรแรงเลยนะครับมอเตอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะก็มีข้อเสียนะครับสัญญาณรถกระป๋องนะครับก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เวลาเลี้ยวนะครับกดทีเดียวครับเรือแทบจะคว่ำเลยนะครับผมถ้าทำเป็นลงชุดไฟก็จะจบกว่านะครับแต่อันนี้ก็ชุดไฟรถกระป๋องก็จะถูกลงมาหน่อยครับถ้าใครรับอาการนี้ได้ก็ทำเล่นดูได้เลยนะครับหรือใครมีวิธีแก้นะครับเรื่องสัญญาณนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมโอเคนะครับใครอยากทำเล่นก็ลองทำตามดูได้ครับเอาไว้เป็นแนวทางครับการตรงการต่อนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรนี่ก็ฝากคอยติดตามชมกันครับ โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ